ไอ้ยะมาเจอเจอกันแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ยาสีฟันสไมล์ออนนะคะ ของสุเรียนค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ใครที่ฟันโยกฟันผุนะคะ ปวดฟันเหงือกบวมเลือดออกตามไรฟันนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะสไมล์ออนช่วยคุณได้ค่ะ ทุกเรื่องค่ะนี่ค่ะ แปรงนิดเดียวนะคะนี่ค่ะ ใช้เท่าเม็ดข้าวโพดเองนี่ค่ะ หลอดใหญ่ๆนะคะ ถ้าคุณอยู่สองคนสามคนคุณก็ใช้ไปนานเลยค่ะสองสามเดือน ใช้จนลืมเลยค่ะ เพราะมันหลอดใหญ่ค่ะ หลอดแค่ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเองเพื่อนๆมีของดีมาเล่าสู่กันฟังนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แปรงฟันนะคะจากที่ <coughs> เคยปวดฟันเสียวฟันนะคะ ทุกวันนี้หายแล้วค่ะ ไม่ต้องไปถอนนะคะ นี่ค่ะ ฉันก็ไม่ถอนแล้วค่ะ กินของร้อนของเย็นได้สบายแล้วค่ะ ตะกั่วที่เคยฟันที่เคยไปอุดมาเป็นตะกั่วนะคะนี่ค่ะ หลานฉันปวดฟงปวดฟันก็ใช้ตัวนี้ค่ะ ใช้ดีค่ะ สุดยอดเลยค่ะนี่ค่ะ ฟันผุที่เหลือแต่ตอมก็หลุดออกมาเองนะคะนี่ค่ะหลานฉันไม่บ่นปวดฟันแล้วเมื่อก่อนโอ้ยกินข้าวไม่ได้อะไรไม่ได้บ่นปวดแต่ฟัน พาไปแต่โรงพยาบาลไปถอนฟันเดี๋ยวนี้ไม่ไปแล้วค่ะ นี่ใช้ยาสีฟันตัวนี้นะคะเพราะมันใช้แค่นิดเดียวถ้าเม็ดถั่วเขียวหรือเม็ดข้าวโพดก็ได้ค่ะนี่ค่ะ สารพัดประโยชน์นะคะนี่ค่ะ ใครที่เป็นริดสีดวงก็ลองใช้ดูนะคะ แฟนใช้อยู่ค่ะ ตอนนี้ริดสีดวงเขาหายไปแล้วค่ะ หัวหัวริดสีดวงก็ไม่มีแล้วนะคะ ที่มันหลุดออกมาเป็นเหมือนเดือยไก่ค่ะ ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ หายไปแล้วค่ะมาใช้ตัวนี้ค่ะ ใส่เข้าไปแล้วก็มือคว้านเข้าไปค่ะ นี่ทำทุกวันค่ะ ถามเขาเขาบอกไม่มีแล้วเขาถ่ายแข่งตอนนี้ก็ไม่มีหัวไม่มีเลือดออกมาแล้วค่ะ สุดยอดสารพัดประโยชน์จริงนะคะ ในหลอดเดียวกันเนี่ยค่ะ เห็นหลอดเล็กๆนี้นะสารพัดประโยชน์นะคะเพื่อนๆมีของดีมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ